สวัสดีครับ รายการ คำสำคัญเพื่อเข้าใจประเทศจีนซีรีส์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางวันนี้ เราจะมาคุยกันในโครงการความร่วมมือรถไฟไทยจีน บางครั้งก็เรียกโครงการรถไฟจีนไทยนะครับ ถือว่า อันเดียวกัน ผมอยากจะ เท้าความไปสักเล็กน้อยว่าโครงการนี้มีความสำคัญ มากน้อยแค่ไหน ในความเป็นจริงแล้วประเทศไทย มีการพัฒนารถไฟมาเป็นเวลานานพอสมควรร้อยกว่าปี แต่ด้วยพันธะหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางด้าน รถไฟ ที่เราผูกมัดอยู่กับทางด้าน ระบบของอังกฤษก็ทำให้การเปลี่ยนแปลง เกิดความ ยากมากเพราะต้องใช้ทุนสูงมาก จึงมีการพัฒนาไปได้ไม่มากนัก เมื่อโครงการรถไฟไทยจีนได้ถือกำเนิดขึ้นก็ต้องถือว่า เป็นความโชคดีของประเทศไทยที่ เราจะได้ มีทางเลือกทางยุทธศาสตร์ขึ้นมาอีกทางหนึ่งก็คือเทคโนโลยีของจีน พอตามแผนการก่อสร้างนั้น ระยะทาง รถไฟไทยจีน ในโครงการนี้จะ ไปจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดหนองคาย ซึ่งก็มีความยาวถึง 867 กิโลเมตร ใน เริ่มต้นของโครงการก็คงเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย นายกรัฐมนตรีของไทยคือคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรครับได้ไปเยือนประเทศจีนแล้วก็ ผู้นำจีนและไทยก็ได้เจรจาแนวความคิดนี้ขึ้นตั้งแต่ปี 2555 อย่างไรก็ดีก็เนื่องจาก การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยก็ทำให้ โครงการนั้น หยุดชะงักไปพักหนึ่ง แล้วก็กลับมาเริ่มขึ้นใหม่อีกครั้งเมื่อปี 2557 ครับก็ได้มีการร่าง MOU ของ รถไฟจีนไทยขึ้นมา โดยมีการลงนามบันทึกในเดือนธันวาคม ก็รัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนครับกับนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของไทย จะเห็นว่าความพยายามของทั้งสองประเทศนะครับในระดับรัฐบาลยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งการเปิดตัวโครงการเมื่อประมาณเดือนธันวาคม 2558 อย่างไรก็ดีในโครงการนี้ได้แบ่งออกเป็น2ช่วงใหญ่ๆก็คือ ช่วง กรุงเทพนครราชสีมาซึ่งมี ความยาวอยู่ประมาณ253 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ เป็นโครงการที่คิดเอาไว้ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วประมาณ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ รถไฟความเร็วขนาดนี้นี่ต้องถือว่าเป็นความ กล้าหาญในการตัดสินใจของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย เพราะว่าระยะทางที่เกิดขึ้นใน 250 กิโลเมตรนั้น ใช้การเดินทาง เพียงชั่วโมงเดียวนั้นถือว่าเป็นการย่น ระยะเวลาจากกรุงเทพมหานครไปสู่ประตูภาคอีสานได้อย่างดีมาก เดิมทีเดียวคาดว่าจะ มีการใช้งานภายใน ปีนี้หรือปีหน้านะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มี พันธะ หลายประการในเรื่องทาง เงื่อนไขการด้านการเงินในระยะหนึ่ง จากนั้นมาก็เป็นเงื่อนไขทางด้านสิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการผ่านในพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานก็ตาม จึงทำให้โครงการนี้ยังคงล่าช้าอยู่พอสมควร แต่อย่างน้อย โครงการรถไฟจีนไทยก็ถือว่าเป็นการชูธงความร่วมมือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมไป สู่โครงการ รถไฟจีนลาวได้ ผมได้เคยพูดว่ารถไฟนั้นเป็นเหมือน เส้นเลือดใหญ่ ในขณะที่ ก้างปลาที่ออกจากสถานีออกจากเครือข่ายต่างๆ ไปทางด้านข้างนั้น สามารถที่จะกระทำได้ เพราะนั้นวิธีการที่จะให้เกิดพัฒนาร่วมก็คือ <coughs> การสร้าง เครือข่ายหรือก้างปลาให้มาบรรจบกับ เส้นทางรถไฟนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด การเดินทางรถไฟ ทั้งปลอดภัยและก็ประหยัดทั้งในแง่ของ การใช้น้ำมันและทั้งในด้านของเวลา การขนถ่ายสินค้า ปริมาณมาก การเคลื่อนย้ายคนจำนวนมาก ย่อมเป็นเรื่องที่ทุกประเทศควรจะได้รีบทำ เพราะความชักช้าก็คือลงทุนเวลาที่จะต้องเสียไปอีก หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า คนไทยทุกคนจะเข้ามาช่วยกันคิดต่อไปว่า อุปสรรคที่ยังคงเกิดขึ้นที่ไม่สามารถจะทำให้โครงการนี้ สำเร็จโดยเร็วนั้นเราจะก้าวข้ามไปอย่างไร อันไหนที่เราควรจะต้อง ช่วยกัน หลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งในเรื่องพวกนี้ไปควรจะต้องรีบกระทำกัน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ทุกท่านจะช่วยกันคิดต่อว่าอะไรคือ ประโยชน์ที่เราได้ แล้วที่เราได้นั้น เราจะให้มันอยู่ยั่งยืนไปอย่างไรต่อไป ก็คือการพัฒนาเชิงคุณภาพนั่นเองครับ สวัสดีครับ